นะคือวันนี้ผมต้องเรียนที่ว่า ในเรื่องของแพลตฟอร์มแบบนี้ เป็นยุคของเด็ก 5G นะที่เขาทำมาแบบนี้นะครับนะแล้วก็อาศัย การบริการความสะดวกนะครับ ที่ง่ายไอ้คนที่ไปเดินขายก็ไม่อยากเดินขายเหนื่อยถูกไหมไอ้คนออกแบบแพลตฟอร์มก็รู้เรื่องเทคโนโลยีนะครับก็เอาการสะดวกการบริการประชาชนการเข้าถึงระบบแพลตฟอร์มต่างๆนะเพราะฉะนั้น ในเรื่องของ การเป็นเจ้าของโควต้าแล้วไปฝากขาย อย่างนี้ท่านต้องถูกเพิกถอนโควต้า นะครับส่วน คนเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มไปจำหน่ายเกินกว่าราคาที่กำหนด ก็ผิดกฎหมายอีก นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมมองว่า มังกรฟ้าเป็นแพลตฟอร์มใหญ่แล้วตามเนี่ยถ้าไม่มีสลากไปเนี่ยคือวันนี้ การที่เขามีสลากเยอะถูกไหมครับงวดหนึ่งตั้ง2 ล้าน 3 ล้านอย่างนี้นะครับ นะเพราะว่าส่วนของโควต้าเพราะว่าขืนเอาไปฝากขายสำนักงานสลากกินแบ่งก็เพิ่ม2โควต้า ถูกไหมครับแล้วก็ เพราะฉะนั้นถ้าจะจำหน่ายได้ แพลตฟอร์มก็ต้องไปซื้อแล้วไปจำหน่าย ซึ่งแบบนี้นะครับ ครับ สื่ออะไรเพิ่มเติมไหมครับ
กองสลาก
สลากพลัสนี่ตอนนี้ยังเปิดขายอยู่ไหมคะ
นะวันนี้เราก็ต้องไล่ไปดู หลังที่ทำการของไปรษณีย์ทั้งหมดนะครับแล้วก็สำนักงานสลากก็จะเอาเข้าเป็นออนไลน์แต่ว่าวันนี้ ต้องค่อยเป็นค่อยไปคือจะเข้าเป็นออนไลน์ทั้งหมดมันคงยังไม่ได้ใช่ไหมครับมันก็ต้องให้ประชาชนเขามีทางเลือกด้วยถูกไหมครับบางคนก็เข้าไม่ถึงไปนะครับที่เป็นใบไม่ใช่ออนไลน์เนี่ยนะครับนะ มันจะอยู่ใน80 บาทได้เนี่ยก็อยู่ที่การกวดขันของเจ้าที่นะครับนะก็คือในส่วนของผมเองก็ต้องไปดูทั้งหมดวันนี้เราก็มีจัดเจ้าที่ลงไปทั้งประเทศนะครับนะทีนี้ในการกวดขันเนี่ยเราก็ต้องรู้เท่าทันเขานะเช่น เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนรูปแบบใหม่พอออกจากไปรษณีย์บางทีไม่นัดรับไปรษณีย์ไปนัดที่ปั๊มน้ำมันใกล้ๆอีกนะก็เปลี่ยนรูปแบบไปนะ
ฟ้องร้องเราครับ ความเป็นจริงก็คือเราถูกผิดสัญญาโดยการที่เราไปซื้อแล้วเขาไม่ส่งตัวจริงมาให้เราครับ
อ่า
พอเรารู้ว่าเราโดนเบี้ยวแน่
อ่า
เราจึงไปแจ้งความครับยกเลิกที่ลูกค้าซื้อและทำการคืนเงินให้ลูกค้าทุกใบครับ
ครับ อ่า
ทั้งหมดนี้ 3,000 กว่าเจ้าครับ มีทั้งคนที่รับเงินคืนและมีทั้งงวดปัจจุบันครับ ที่กำลังวางขายอยู่ตอนนี้ครับ
อ๋อแล้วทีนี้ตัวแล้วตัวสลากใบนี้เนี่ยสลากเนี่ยมันอยู่กับ คุณน็อต
ใช่ครับ
เหรอ
ซึ่งอันนี้เราก็ไม่รู้ว่า
แล้วเราไม่รู้มาก่อนนะ
ใช่ครับ คือทางโชคดีเนี่ยทำการสั่งซื้อและปกติเนี่ยเขาใช่ครับ
อ่า แล้วลูกค้าก็ให้เงินเราเท่าไหร่
อะไรนะครับ
แล้วอย่างนี้เวลาเขาจ้างตั้มมาโฆษณาเนี่ยเขาจ่ายค่าแทนตั้มยังไง
คือผมเป็นฐานะทำการผมแค่ทำการตลาดให้กับโชคดีเท่านั้นครับ วันที่ผมไลฟ์สดเนี่ยก็คือวันที่เกิดเรื่องที่มีคนไปแจ้งความว่าเราขายหวยทิพย์ผมก็ขอความชัดเจนไปที่โชคดีเขา
มี12 ใบอ่ะ
มีทั้งหมดเป็นหมื่นนะครับ
ไม่มีตัวจริงอ่ะนะ
ครับได้ 3-4 พัน
3-4 พันใบ
เนี่ยครับประมาณนี้ครับ
คืออันนี้คือไม่มีตัวจริง
ใช่ครับที่
โอ้มันเยอะ
เรายกเลิกนะครับ
ยกเลิก
ครับ
โอเค ได้แล้วทีนี้ตาไปยืนยันว่า สลากมันอยู่ในกองนี้ด้วยใช่ไหมตอนโฆษณาใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับและนี่คือ
แล้วทำไมเราถึงไปยืนยันว่าสลากมันอยู่ในกองนี้อ่ะ
ผมไม่ได้ยืนยันว่าไอ้ตัวเลขนั้นอยู่ในกองนี้ครับเพียงแต่ผมว่าผมเห็นสลากมันมีตัวจริงไม่ใช่หวยทิพย์จริงๆ
อ่า อ่า
ผมเป็นประธานเลยครับผมก็ขอความเชื่อมั่นสร้างความเชื่อมั่นให้ลูกค้าด้วยการ
อ่า ไม่ ได้อะไรไป ไม่แล้วไม่ได้เอาใบไปด้วยใช่ไหม
ไม่ได้เอาใบที่ถูกรางวัลไปด้วยใช่ไหม
ไม่ได้เอาไปครับ
อ่า
แล้วเห็นว่ามีใบจริงไหม
ผ
เห็น
มไม่เห็นครับเขาหาแล้วมาส่งให้ผมที่ออฟฟิศครับ
อืม
นั่นคือการเห็นตัวจริงของผมผมก็เลยมองว่า เขามีตัวจริงจริงๆเราก็เลยยืนยันด้วยการไลฟ์สดในกลุ่มปิดนะครับไม่ได้ไลฟ์สดกระจายไปให้ประชาชนได้รู้เป็นกลุ่มปิดครับเพื่อยืนยันว่ามันมีลอตเตอรี่จริงๆ
ไม่เป็นไรหรอกนะครับนะ เราก็ให้การกับพนักงานสอบสวนไปตามข้อเท็จจริงตามที่เราประสงค์ให้การนะครับนะ
ครับ ครับ ครับ
เพราะในส่วนของตำรวจเราให้สิทธิ์อยู่แล้วนะครับนะโอเคน้องนะใจมากตาใจมาก
ครับ ขอบคุณมากครับ ร้อยครับ
แจ้งเมื่อไหร่ครับแจ้งหลังจากที่ไม่ได้หรือว่าเพิ่งมาแจ้งความ
แจ้ง หลังจากที่เรารู้ว่าไม่ได้แล้วแล้วเราคืนเงินเสร็จแล้วเราถึงไปแจ้งความ
แล้วครับ
แรกๆเนี่ยทำแรกๆเนี่ยยังไม่ค่อยได้ผลครับแต่พอทำมาเรื่อยๆมันก็เริ่มเห็นผลมากขึ้นอย่างงวดล่าสุดเนี่ยก็ได้มาประมาณ น่าจะประมาณ 20,000 กว่าบาท ครับจากค่าทำ marketing เนี่ยครับ
คุณตาคุณแอนนามีความสัมพันธ์หรือรู้จักกันส่วนตัวไหมฮะถึงมาจ้างคุณตาเป็นพรีเซนเตอร์นะฮะ
ไม่ครับผมเป็นคนขอเข้าไปทำเองครับผมเนี่ย
ภาพมาถ่ายใช่ไหม
เราซื้อราคาหนึ่งมีคนไปให้ราคาเขามากกว่า
อืม
เขาจึงไปขายให้คนอื่นได้เพื่อเลี้ยงดูครอบครัวครับ
เข้าใจ
ผมไปเจอแพลตฟอร์มตรงนี้แล้วผมมองว่ามันเป็นแพลตฟอร์มที่ดีแล้วเขาขาย80 บาทผมก็เลยขอเข้าไปทำ ในส่วนของ marketing เหมือนกับดาราคนอื่นที่รีวิวสินค้าทั่วไปแค่นั้นเองครับ
อืม
มองว่าถูกหลอกไหมครับหรือว่าแค่เป็นความผิดพลาดทางเทคนิค
คือถ้ามันเกิดความผิดพลาดจริงๆผมก็ต้องเป็นคนหนึ่งที่ต้องฟ้องร้องโชคดีเหมือนกันครับ
อืม
แล้วก็วันนี้สิ่งที่ผมทำได้ก็คือผมทำการตรวจสอบว่าเขามีลอตเตอรี่จริงๆหรือเปล่าด้วยการไปขอของตัวจริงของเขามา
อืม